มีเรื่องหนึ่งที่อ่านเจอแล้วแบบโหมันเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อโลกรอบตัวไปเลยนะคะ คือทุกสิ่งทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นกำแพง โต๊ะ หรือแม้แต่ร่างกายของเราเอง จริง ๆ แล้วข้างในมันคือพื้นที่ว่างเปล่าเกือบทั้งหมดเลย
ใช่ครับ ซึ่งนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจมากสำหรับการคุยกันวันนี้เลยนะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องของอะตอม หน่วยที่เล็กที่สุดที่เป็นพื้นฐานของทุกอย่างจริง
ใช่ค่ะ โดยข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจากบทความเรื่องอะตอม รากฐานแห่งสรรพสิ่ง
ๆ ครับ ซึ่งจะพาเราเดินทางตั้งแต่แนวคิดของนักปรัชญาสมัยโบราณเลยนะ
จากจินตนาการล้วนๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ไปจนถึงความเข้าใจทางฟิสิกส์ที่แบบล้ำสมัยแล้วก็แปลกประหลาดมาก
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจให้ได้ว่า ไอ้เจ้าสิ่งที่เล็ก ๆ ที่สุดเนี่ย มันไปเกี่ยวกับคำถามที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาล ดวงดาว หรือการมีอยู่ของพวกเราได้ยังไง
ๆ อืม
มาดูกันค่ะว่าการเดินทางเข้าไปในโลกที่มองไม่เห็นนี้ จะเผยความจริงอะไรเกี่ยวกับโลกที่เรามองเห็นบ้าง โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่จุดกำเนิดของแนวคิดนี้กันเลยดีกว่า เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปไกลมากเลยนะคะ
ไกลมากครับ
แบบประมาณ สองพันสี่ร้อย ปีก่อน ในยุคกรีกโบราณ ตอนนั้นยังไม่มีห้องแลบไม่มีกล้องจุลทรรศน์อะไรเลย มีแค่นักปรัชญาคนหนึ่งชื่อเดโมคริทัส
ครับ
เขาก็นั่งคิดเรื่องง่ายๆ แต่ลึกซึ้งมากว่า ถ้าเราเอาของชิ้นหนึ่งมาหั่นให้เล็กลงไปเรื่อยๆ สุดท้ายจะเจออะไร
สิ่งที่น่าทึ่งมากก็คือ เขาใช้แค่ตรรกะกับจินตนาการล้วนๆเลยนะ ในการหาคำตอบ เขาให้เหตุผลว่ามันต้องมีจุดสิ้นสุดสิ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบ่งของไปได้เรื่อยๆ แบบไม่สิ้นสุด จนสุดท้ายเราจะไปเจอกับชิ้นส่วนที่เล็กที่สุด ที่มันแบ่งไม่ได้อีกแล้ว
แล้วเขาก็เรียกสิ่งนั้นว่าอะตอมอส
ใช่ครับอะตอมอส ซึ่งในภาษากรีกก็แปลตรงตัวเลยว่า แบ่งแยกไม่ได้
แต่ตอนนั้นมันก็เป็นแค่ไอเดียเป็นแค่ปรัชญาที่ยังพิสูจน์ไม่ได้เลยนะคะ
ใช่เลยครับ
แล้วมันรอดมาถึงปัจจุบันได้ยังไงคะเนี่ย
จริงๆ แล้วมันเกือบจะไม่รอดเลยนะครับ
เอ้าเหรอคะ
แนวคิดนี้แทบจะหายไปจากประวัติศาสตร์เลยนานเกือบ สองพัน ปี
สองพัน ปีเลย
ครับ เพราะมันเป็นแค่ปรัชญาที่ไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์อะไรเลย ตอนนั้นอิทธิพลของอริสโตเติลที่เชื่อเรื่องดินน้ำลมไฟ มันดูจับต้องได้มากกว่า
อ๋อ
จนกระทั่งโลกเราเดินทางมาถึงศตวรรษที่ สิบเก้า
ยุคที่วิทยาศาสตร์เริ่มบูมแล้ว
ใช่ครับ เริ่มมีการทดลอง มีเครื่องมือที่แม่นยำขึ้น แนวคิดเรื่องอะตอมถึงได้ถูกเอามาพิจารณาใหม่อย่างจริงจัง
แล้วอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ยุคนั้น เริ่มเชื่อว่าสิ่งที่เดโมคริทัสเคยจินตนาการไว้มันมีอยู่จริงล่ะคะ
พวกเขาเริ่มทำการทดลองทางเคมีครับ แล้วก็สังเกตเห็นรูปแบบที่น่าสนใจมาก ๆ คือธาตุแต่ละชนิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ทองคำ ออกซิเจน มันจะมีคุณสมบัติเฉพาะตัวที่คงที่มาก ๆ เลย
ค่ะ
แล้วเวลาที่มันทำปฏิกิริยากัน มันก็จะรวมตัวในสัดส่วนที่เป๊ะ ๆ ตลอด เหมือนกับว่ามันถูกประกอบขึ้นมาจากหน่วยย่อยที่มีลักษณะเฉพาะของมัน
อ๋ เหมือนมีตัวต่อเลโก้พื้นฐานของมันอยู่
ถูกต้องครับ การสังเกตการณ์พวกนี้แหละ ที่ค่อยๆสะสมจนเป็นหลักฐานที่หนักแน่นว่าอะตอมมีอยู่จริง
พอเรารู้ว่ามันมีอยู่จริง คำถามต่อมาก็คือ มันเล็กแค่ไหน ในแหล่งข้อมูลของเรามีภาพเปรียบเทียบที่เห็นแล้วต้องอึ้งเลยค่ะ เขาบอกว่าต้องเอาอะตอมมาเรียงต่อกันเป็นล้านล้านตัว
ล้านล้านตัวเลยนะครับ
ถึงจะได้ความหนาเท่ากับกระดาษแค่แผ่นเดียว โห มันเล็กจนนึกภาพไม่ออกเลย
มีอีกภาพเปรียบเทียบหนึ่งที่น่าจะช่วยเห็นภาพข้างในได้ชัดขึ้นอีก คือถ้าเราขยายอะตอมหนึ่งตัว ให้มันใหญ่เท่ากับสนามฟุตบอลทั้งสนามเลยนะ
ค่ะ
ตัวนิวเคลียสที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งเป็นแก่นของมัน จะมีขนาดเล็กกว่ามดหนึ่งตัวที่คลานอยู่กลางสนามเสียอีก
เดี๋ยวนะคะ ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งเลย คือถ้ามันว่างเปล่าขนาดนั้นจริง ๆ ถ้าทั้งสนามฟุตบอลมีแค่มดตัวเดียวอยู่ตรงกลาง แล้วความรู้สึกแข็งที่ดิฉันสัมผัสโต๊ะอยู่ตอนนี้มันคืออะไรกันแน่คะ
นั่นแหละครับ
มันเป็นภาพลวงตาเหรอคะ ความจริงมันต่างจากที่เรารับรู้ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากครับ และนั่นคือหัวใจของเรื่องนี้เลย ความรู้สึกแข็งเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการที่อะตอมมันอัดแน่นเหมือนลูกบิลเลียดนะครับ
อ้าว แล้วมันเกิดจากอะไรคะ
แต่มันเกิดจากแรงผลักทางไฟฟ้าที่มองไม่เห็นครับ คือรอบๆนิวเคลียสเล็ก ๆ นั่นน่ะ มันมีกลุ่มหมอกของอนุภาคที่เรียกว่าอิเล็กตรอน ซึ่งมีประจุลบอยู่
ค่ะ
พออะตอมของมือเราเข้าใกล้อะตอมของโต๊ะ กลุ่มหมอกอิเล็กตรอนของทั้งสองฝั่ง ซึ่งมีประจุลบเหมือนกัน มันจะผลักกันอย่างรุนแรงเลย
อ๋อ
สิ่งที่เราเรียกว่าการสัมผัส จริง ๆ แล้ว คือการรับรู้ถึงแรงผลักมหาศาลนี่เองครับ
แปลว่ามือเราไม่เคยแตะนิวเคลียสของโต๊ะจริง ๆ เลย
ไม่เคยเลยครับ
ไม่น่าเชื่อ แปลว่าเราทุกคนใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยแรงที่มองไม่เห็น แล้วในโครงสร้างที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรอีกบ้างคะนอกจากนิวเคลียสกับอิเล็กตรอน
ในใจกลางหรือเจ้านิวเคลียสรูปมดในสนามฟุตบอลนั่นแหละครับ คือที่ที่มวลเกือบทั้งหมดของอะตอมไปกระจุกตัวกันอยู่
มวลทั้งหมดเลยอะคะ
เกือบทั้งหมดเลยครับ ข้างในนั้นประกอบด้วยอนุภาคสองชนิด คือโปรตอนที่มีประจุบวก และนิวตรอนที่เป็นกลาง ส่วนรอบนอกก็คืออิเล็กตรอนที่มีประจุลบอย่างที่บอกไป ซึ่งมันเล็กและเบามากจนแทบไม่มีมวลเลย แต่มันเคลื่อนที่เร็วมากนะ
เร็วแค่ไหนคะ
เกือบจะเท่าความเร็วแสงเลยครับ แล้วก็ครอบครองพื้นที่ว่างส่วนใหญ่ของอะตอมเอาไว้
โอเค พอจะเห็นภาพโครงสร้างพื้นฐานแล้วค่ะ แต่ที่ยังสงสัยอยู่ก็คือ แล้วอะไรที่ทำให้อะตอมของทองคำมันต่างจากอะตอมของออกซิเจน หรือคาร์บอนล่ะคะ สูตรในการสร้างธาตุต่างๆ มันคืออะไรกันแน่
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความจริงที่เรียบง่ายจนน่าประหลาดใจของธรรมชาติเลยครับ สิ่งที่กำหนดว่าอะตอมหนึ่งจะเป็นธาตุอะไร ไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาด หรือน้ำหนัก หรือจำนวนอิเล็กตรอนเลย
เอ้า ไม่ใช่หรอคะ
แต่มันขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้น นั่นคือจำนวนโปรตอนในนิวเคลียสครับ
แค่จำนวนโปรตอนอย่างเดียวเนี่ยนะคะ นึกว่ามันจะซับซ้อนกว่านั้นซะอีก ง่ายขนาดนั้นเลยล่ะคะ
ง่ายขนาดนั้นเลยครับ ถ้าในนิวเคลียสมีโปรตอนแค่หนึ่งตัว มันก็คือธาตุที่เบาที่สุดในจักรวาล นั่นคือไฮโดรเจนเสมอ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณยัดโปรตอนเข้าไปได้ หก ตัวปุ๊บ มันจะกลายเป็นคาร์บอน พื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทันที
อ๋อ
ถ้ามี แปด ตัวก็เป็นออกซิเจนที่เราใช้หายใจ
แล้วถ้าเป็นทองคำล่ะคะ
ถ้ามีถึง เจ็ดสิบเก้า ตัว มันก็จะกลายเป็นธาตุที่ล้ำค่าอย่างทองคำธาตุทุกชนิดในตารางธาตุที่เราเคยเรียนกันมา ล้วนถูกกำหนดนิยามจากจำนวนโปรตอนนี่แหละครับ
เป็นเรื่องน่าทึ่งมากเลยนะคะว่าแค่การเพิ่มเม็ดเล็ก ๆ ที่มองไม่เห็นเข้าไปทีละเม็ดก็เปลี่ยนสสารจากก๊าซที่มองไม่เห็นให้กลายเป็นโลหะแข็งที่แวววาวได้
อืม
แล้วถ้ามองในร่างกายของเราล่ะคะ เราประกอบขึ้นจากธาตุที่ซับซ้อนแค่ไหน
จริง ๆ แล้วร่างกายมนุษย์เราประกอบขึ้นจากอะตอมแค่ไม่กี่ชนิดเป็นหลักเท่านั้นเองครับ
เหรอคะ
ประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของร่างกายเราคือไฮโดรเจน ออกซิเจน คาร์บอน และก็ไนโตรเจน ซึ่งก็คือโปรตอน หนึ่ง แปด หก และ เจ็ด ตัวตามลำดับ แค่นี้เอง
นี้คาร์บอนในตัวเราออกซิเจนที่เราหายใจ มันมาจากไหนกันแน่
นี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวของสิ่งที่เล็กที่สุด เชื่อมโยงเข้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่และไกลโพ้นที่สุด เพราะคำตอบก็คืออะตอมส่วนใหญ่ที่ประกอบกันเป็นร่างกายของเราและโลกใบนี้ ถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดวงดาวที่ตายไปแล้ว
มาถึงแนวคิดที่ว่าเราทุกคนคือเศษซากของดวงดาว หรือ Stardust นั่นเอง ที่ฉันชอบแนวคิดนี้มากเลยค่ะ
มันไม่ใช่แค่แนวคิดเชิงกวีนะครับ แต่มันคือความจริงทางวิทยาศาสตร์เลย
ค่ะ
ในช่วงแรกเริ่มของจักรวาล มีแค่ธาตุเบาๆ คือไฮโดรเจนกับฮีเลียม แต่ธาตุที่หนักกว่านั้น เช่นคาร์บอนในกระดูก หรือเหล็กในเม็ดเลือดแดงของเรา ล้วนถูกหลอมขึ้นมาภายใต้ความร้อนและความดันมหาศาลในเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ธรรมชาติ
ซึ่งก็คือแก่นของดาวฤกษ์ขนาดยักษ์
ถูกต้องครับ และพอดาวพวกนั้นหมดอายุขัยแล้วระเบิดออก หรือที่เรียกว่าซูเปอร์โนวา มันก็ได้สาดสสารที่มันสร้างขึ้นมาตลอดชีวิต กระจายไปทั่วอวกาศ
แล้วสสารเหล่านั้นก็ล่องลอยอยู่ในอวกาศนานเป็นพันล้านปีเลย จนในที่สุดก็ค่อยๆ กลับมารวมตัวกันอีกครั้งด้วยแรงโน้มถ่วง
อืม
กลายเป็นระบบสุริยะใหม่ กลายเป็นโลกของเราแล้วก็สิ่งมีชีวิตบนโลกด้วย
ถูกต้องครับ มันเป็นความคิดที่ทำให้เรารู้สึกถ่อมตัวแล้วก็ยิ่งใหญ่ในเวลาเดียวกันเลยนะ
จริงค่ะ
การที่รู้ว่าทุกอะตอมในตัวเรามีประวัติศาสตร์ยาวนานย้อนกลับไปถึงดาวสักดวงที่เคยส่องสว่างอยู่บนฟ้าเมื่อนานมาแล้ว
แล้วอะไรคือกลไกที่ทำให้อะตอมที่ลอยๆ อยู่เฉยๆ มารวมตัวกันเป็นสิ่งที่ซับซ้อนอย่างน้ำ โปรตีนหรือ ดี เอ็น เอ ได้ล่ะคะ มันจับมือกันได้ยังไง
กลไกนั้นเรียกว่าพันธะเคมีครับ มันคือการที่อิเล็กตรอนวงนอกสุดของอะตอม มีปฏิสัมพันธ์กับอิเล็กตรอนของอะตอมอื่น
อ๋อ
อาจจะโดยการให้การรับ หรือการใช้อิเล็กตรอนร่วมกัน ลองนึกภาพว่ามันคือการสร้างเครือข่ายสังคมของอะตอมก็ได้ครับ บางตัวชอบให้ บางตัวชอบรับ บางตัวชอบแชร์กัน
การจับคู่กันในรูปแบบต่างๆ นี่เองที่ทำให้เกิดเป็นโมเลกุลขึ้นมา
ใช่ครับ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสสารที่ซับซ้อนขึ้น และท้ายที่สุดก็นำไปสู่เคมีแห่งชีวิต
พอเราเข้าใจโครงสร้างของอะตอมแล้ว มนุษย์ก็เริ่มมองเห็นศักยภาพที่ซ่อนอยู่ข้างใน โดยเฉพาะพลังงานมหาศาลที่ถูกกักเก็บไว้ในนิวเคลียร์
ใช่ครับ การค้นพบว่าเราสามารถปลดปล่อยพลังงานนั้นออกมาได้ โดยการทำให้นิวเคลียสของอะตอมหนักๆ แตกตัว หรือที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิชชัน
ค่ะ
ได้นำไปสู่การปฏิวัติทางพลังงานเลย มันคือจุดกำเนิดของพลังงานนิวเคลียร์
ซึ่งมันก็เอ่อเหมือนเป็นดาบสองคมจริง ๆ เลยนะคะ
ครับ
ด้านหนึ่งมันคือแหล่งพลังงานสะอาดที่ผลิตไฟฟ้าได้มหาศาล แต่อีกด้านหนึ่งมันก็ได้สร้างอาวุธที่มีพลังทำลายล้างรุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยรู้จักขึ้นมา
จริงครับ แต่ถ้ามองในภาพรวม ความเข้าใจในเรื่องอะตอมได้มอบประโยชน์ให้มวลมนุษยชาติอย่างมหาศาลในด้านอื่นๆด้วยนะ เทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ แทบทั้งหมดเลย
ก็มาจากเรื่องนี้
ใช่ครับ ล้วนมีรากฐานมาจากการที่เราเรียนรู้ที่จะควบคุมพฤติกรรมของอะตอมและอิเล็กตรอน
อย่างในบทความก็ยกตัวอย่างไว้ชัดเจนเลย ตั้งแต่เครื่องเอ็กซเรย์ทางการแพทย์
การทำงานของเลเซอร์
หรือหัวใจของคอมพิวเตอร์และมือถืออย่างทรานซิสเตอร์
ซึ่งก็คือสวิตช์ขนาดจิ๋วที่ควบคุมการไหลของอิเล็กตรอน
ไปจนถึงการพัฒนายารักษาโรคใหม่ๆเลยนะคะ
ครับ ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกลับไปที่ความเข้าใจในโลกใบเล็กนี้ทั้งสิ้น
มันแสดงให้เห็นเลยนะว่าการค้นพบทางวิทยาศาสตร์พื้นฐานแค่เรื่องเดียว สามารถแตกหน่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเราได้แบบไร้ขีดจำกัดจริงๆ
ครับผม
โอเคค่ะ มาถึงส่วนที่ดิฉันคิดว่าน่าจะซับซ้อนและน่าฉงนที่สุดของเรื่องนี้แล้ว คือในบทความบอกว่าในโลกของอะตอมเนี่ยกฎฟิสิกส์แบบที่เราคุ้นเคยในชีวิตประจำวัน มันใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป ส่วนนี้ทำเอาดิฉันมึนไปเลยค่ะ
ไม่แปลกเลยครับ เพราะมันขัดกับสามัญสำนึกของเราอย่างสิ้นเชิงเลย เราไม่สามารถอธิบายพฤติกรรมของอิเล็กตรอนได้ด้วยกฎแบบเดียวกับลูกฟุตบอลที่กลิ้งไปบนพื้น
ค่ะ
ในระดับที่เล็กขนาดนั้นทุกอย่างเริ่มแสดงพฤติกรรมที่แปลกประหลาดมาก จนเราต้องสร้างศาสตร์แขนงใหม่ขึ้นมาเพื่ออธิบายมันโดยเฉพาะ นั่นก็คือฟิสิกส์ควอนตัม
ดิฉันพยายามจะนึกภาพตามนะคะ คืออิเล็กตรอนมันไม่ได้โคจรเป็นวงกลมรอบนิวเคลียส
ไม่ใช่แบบนั้นครับ
แต่กลับเคลื่อนที่ในลักษณะของกลุ่มหมอกแห่งความน่าจะเป็นเหรอคะ แปลว่าในขณะหนึ่งหนึ่งเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่
ใช่เลยครับ
มันฟังดูเหมือนปรัชญามากกว่าวิทยาศาสตร์อีกนะ
ประเด็นสำคัญคือไม่ใช่ว่าเราหาเครื่องมือวัดที่ดีพอไม่เจอนะครับ แต่มันเป็นธรรมชาติของมันเอง ที่เราไม่สามารถระบุตำแหน่งและความเร็วของมันได้อย่างแม่นยำในเวลาเดียวกัน
โห
ที่น่าแปลกไปกว่านั้นคือ อนุภาคในระดับนี้สามารถแสดงคุณสมบัติได้ทั้งการเป็นอนุภาคที่มีตัวตนเป็นจุดๆ และการเป็นคลื่นที่แผ่กระจายออกไปได้ในเวลาเดียวกัน
อะไรนะคะ เป็นได้ทั้งสองอย่างพร้อมกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ
แค่เรามองมันก็เปลี่ยนคุณสมบัติแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ มันเหมือนกับว่าอนุภาคจะอยู่ในสถานะที่เป็นไปได้ทุกอย่างพร้อมๆกัน จนกระทั่งเราไปวัดค่ามัน ถึงจะเลือกแสดงผลออกมาเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง
อัศจรรย์มาก
ยังมีปรากฏการณ์แปลกๆ อีกนะครับ เช่น quantum tunneling
คืออะไรคะ
ลองนึกภาพว่าเราขว้างลูกเทนนิสใส่กำแพงเป็นล้านล้านครั้ง มันไม่มีทางทะลุไปได้ใช่ไหมครับ
ก็ใช่สิคะ
แต่ถ้าเป็นอิเล็กตรอน ในบางครั้งมันสามารถปรากฏตัวอีกฝั่งของกำแพงได้เลย โดยที่ไม่ได้เจาะทะลุกำแพงนั้นไป
นั่นมันเหมือนมายากลชัดๆเลยค่ะ มันว้าไปได้ยังไงกัน
นั่นแหละครับ ความแปลกของโลกควอนตัม
แล้วความแปลกประหลาดพวกนี้มันมีความสำคัญยังไงนอกเหนือจากทำให้นักฟิสิกส์ปวดหัวล่ะคะ
ความแปลกประหลาดพวกนี้แหละครับ ที่เป็นรากฐานสำคัญของเทคโนโลยีก้าวกระโดดในอนาคต อย่างคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่พยายามจะใช้ประโยชน์จากคุณสมบัตินี้แหละ ในการประมวลผลข้อมูล
อ๋อ
ซึ่งจะมีความสามารถในการคำนวณเหนือกว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในปัจจุบันมหาศาล
หรือการแพทย์ระดับนาโนที่เราอาจจะส่งหุ่นยนต์จิ๋วๆ เข้าไปจัดการกับเซลล์ที่ผิดปกติได้โดยตรง
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการพยายามทำความเข้าใจพฤติกรรมอันแปลกประหลาดของอนุภาคที่เล็กที่สุดนี้แหละครับ
พอเรามองย้อนกลับไปทั้งหมดมันคือการเดินทางของความคิดที่น่าทึ่งจริง ๆ นะคะ จากคำถามง่ายๆ ของนักปรัชญากรีกโบราณเมื่อ สองพัน กว่าปีก่อน
อืม
นำมาสู่การค้นพบรากฐานของความเป็นจริงทั้งหมด และยังเปิดประตูไปสู่เทคโนโลยีแห่งอนาคตที่เหมือนหลุดมาจากนิยายวิทยาศาสตร์อีกด้วย
สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดสำหรับผม คือความเชื่อมโยงของมัน อะตอม คือจุดเชื่อมต่อที่แท้จริงระหว่างจักรวาลอันไกลโพ้นกับตัวตนของเราเอง
ค่ะ
มันเชื่อมโยงดวงดาวเข้ากับลมหายใจ และเชื่อมโยงจุดเริ่มต้นของเอกภพเข้ากับวินาทีปัจจุบันที่เรากำลังคุยกันอยู่
พอฟังทั้งหมดแล้วมันเหมือนการต่อจิ๊กซอว์ที่ภาพใหญ่มากเลยนะ เริ่มจากพลังงานบริสุทธิ์ในตอนแรกสุดของจักรวาล
ใช่ แล้วพลังงานนั้นก็ควบแน่นกลายเป็นอนุภาคแรก ๆ อนุภาคเหล่านั้นรวมตัวกันเป็นอะตอมแรก ๆ ซึ่งก็คือไฮโดรเจนกับฮีเลียม
และอะตอมไฮโดรเจนกับฮีเลียมเหล่านั้น ก็ถูกแรงโน้มถ่วงดึงดูดเข้าหากัน จนกลายเป็นดาวฤกษ์ดวงแรกๆ เหมือนจักรวาลกำลังสร้างโรงงานผลิตธาตุของตัวเองเลยนะคะ
ถูกต้อง และดาวฤกษ์เหล่านั้นก็ทำหน้าที่เป็นโรงงานสร้างธาตุที่หนักขึ้น และพอพวกมันตายก็สาดสสารเหล่านั้นกลับคืนสู่อวกาศ
จนในที่สุดธาตุเหล่านั้นก็รวมตัวกันเป็นโลก และบนโลกใบนี้ชีวิตก็ได้ถือกำเนิดขึ้น
แล้ววงจรที่น่าอัศจรรย์ที่สุดก็ปิดท้ายตรงนี้ครับ คือในท้ายที่สุดชีวิตก็ได้วิวัฒนาการจนมีความสามารถในการคิด การตั้งคำถาม และมองย้อนกลับไปเพื่อทำความเข้าใจต้นกำเนิดของตัวเอง ซึ่งก็คืออะตอมนั่นเอง
เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลที่ตื่นขึ้นมาแล้ว พยายามจะทำความเข้าใจตัวเอง
ใช่เลยครับ
ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพที่ทรงพลังมาก ๆ จากแหล่งข้อมูลของเราค่ะ ครั้งต่อไปเมื่อมองดูมือของตัวเอง ลองจินตนาการว่ามันไม่ใช่ของแข็งชิ้นเดียวนะคะ แต่การรวมตัวกันของอะตอมนับล้านล้านล้านตัว ที่แต่ละตัวกำลังสั่นไหว และยึดเหนี่ยวกันไว้ด้วยแรงที่มองไม่เห็น
อืม
อะตอมไม่ใช่แค่สิ่งที่เล็กที่สุดค่ะ แต่มันคือรากฐานของทุกสิ่งที่เคยมี เคยเป็นและกำลังจะเกิดขึ้น จากฝุ่นผงในอวกาศกลายเป็นดวงดาว จากดวงดาวกลายเป็นธาตุ และจากธาตุกลายเป็นผู้ที่กำลังตั้งคำถามว่าอะตอมคืออะไร